สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานกดเยอะๆนะคะค่ะนายนาทีใจบุญเนี่ยจะไปสกลนครหรือไม่ไปสกลนคร สาระสำคัญไม่อยู่ตรงนั้นสาระสำคัญอยู่ที่ความซื่อสัตย์ในการทำคลิปคุณหลอก FC คุณทำไมคุณโกหกทำไมตรงนี้ต่างหากที่สำคัญค่ะ ค่ะหลังจากการไล่ดูและดิฉันออก <coughs> ค่ะหลังจากการไล่ดูแล้วดิฉันออกคลิปไปอันหนึ่งดูข้างทางว่าดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นเส้นทาง จาก กรุงเทพหรือศาลายาไปสกลนครการเดินทางมันไวไปและยังมีการโกหกว่า ไปถึงประมาณตีหนึ่งตีสองอะไรทำนองนี้ก็เป็นเรื่องโกหกทั้งหมดนะคะ พอรุ่งเช้าก็มีการขับรถ แล้วไปอยู่ตรงจุดหนึ่งซึ่งดูแล้วมันไม่น่าอะไรจะใช่สกลนคร ทุกอย่างพอบ่ายๆเขาก็ขับรถบอกกลับบ้านแล้ว แล้วก็คือซื้อขนมไปฝากลูกมี FC บางท่านบอกดิฉันว่าเขาซูมดูถุงขนมแล้วเป็นของ ที่เป็นร้านที่มันอยู่แถวแถวไม่ไกลจากนนทบุรีคือแถวแถวนั้นอะแถวแถวบ้านเขานั่นแหละค่ะ มีทางไปทางสามพรามอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ที่แน่ๆคือเขาไม่ได้นอนบ้านแน่ๆ ทำไมต้องออกจากบ้านหลังจากที่เมีย ทำคลิปแล้วก็ใส่แคปชั่นว่าคือไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับไอ้คนที่มัน toxic แล้วตัวเองก็ทำคลิปเอากระเป๋าออกมาแล้วก็มีภาพลูกแล้วก็บอกว่าจะไปสกลนคร คือเขาไม่ได้ไปสกลนครแน่นอนแต่ทำไมต้องโกหก FC ดิฉันอยากให้ FC ของ ที่ยังตามดูไอ้ขาหมูอยู่เนี่ย คุณจะเป็น FC พวยยังรักพวยเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องของคุณค่ะไม่ผิดเลยแต่ทำไมคุณถึงให้คนคนนี้หลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า คนคนนี้ที่พวยกับเถิกเองก็บอกว่าไอ้นี่มันโกหกปิ้นป้อน ไม่คบด้วยทำไมคุณยังคบอยู่คุณคิดว่าจะได้ประโยชน์อะไรกับการไปดูเขาได้ข้อมูลอะไรจริงๆไหมคะ ขนาดเขาไม่ได้ไปสกลนครเขายังโกหกให้ FC ตื่นเต้นว่าเดี๋ยวเขาจะไปสกลนครเพื่อที่จะไปจัดการกระดำแจ๊คุณเห็นไหมคะตอนนี้เนี่ยใครที่ไปตามดูใครไม่ได้เป็นความจงรักภักดีความรักไอ้พวยแต่ตามดูเพราะความเกลียดสาวิตรีใครที่ด่าสาวิตรีใครที่สัญญาว่าจะเล่นงานสาวิตรีพวกคุณจะไปตามดูกัน แต่คนแบบนี้กล้าโกหก FC ที่มีพระคุณ ทุกวันนี้เขาอยู่ได้จากเงิน YouTube นะคะ เขาไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นเลย ธุรกิจทุกอย่างเมียเป็นคนทำ เขาไม่ได้มีรายได้อย่างอื่นนอกจากเงิน YouTube เท่านั้น คุณเป็นผู้มีพระคุณกับเขา เขายังกล้าหลอกได้แบบหน้าด้านๆ เอาลูกมากอดมีภาพกอดลูกเดี๋ยวป้าจะรีบไปอย่างงู้นอย่างนี้ป้าไปสกลนครไป ภารกิจลับไปจัดการดำแจ๊ะซึ่ง ผิดปกติตั้งแต่ถ้าไปจัดการดำแจ๊ะจริงๆคนนี้จะต้องทำคอนเทนต์ทุกดอก ไปถึงที่จะไปร้องเรียนอะไรต้องทำคอนเทนต์แต่นี่ไม่ นั่นก็คือการโกหกแล้วเช้านี้ เขาบอกเขาซื้อขนมมาฝากลูกเขา กลับมาเช้านี้เขาควรจะอยู่ที่บ้านจริงไหมคะ แต่ฉากมันใช่ไหมไปดูกันค่ะ อันนี้เป็นคลิปตอนเช้านะคะจะเห็นว่าฉากเนี่ยไม่เหมือนกับบ้านที่กาญจนบุรี เป็นอีกฉากหนึ่งและเขาก็มีอาการลักษณะพูดที่เหมือนกับ ไม่ค่อยสบายตัว เต็มที่ไม่ได้ ล็อกแรกเหมือนกลัวคนในบ้านเจ้าของบ้านคนที่เขาไปขออาศัยอยู่ด้วย จะตำหนิเอา นอกจากอันนี้แล้วคลิปนี้เด็ดกว่าค่ะ คลิปนี้ฉากหลังไม่ใช่บ้านเขาแน่ๆดูเก้าอี้ที่นั่งดูอะไรหลายอย่างแล้วเป็นเหมือนกับเป็นมุมที่เล่นเกม ของเด็กในบ้านนี้แล้วในบ้านนี้มีเด็กจริงๆด้วย ดูอาการล็อกแลกล็อกแลกไม่สบายตัวของเขานั่นคือเขาไปขออาศัยคนอื่นอยู่ และไอ้คนที่เขาไปขออาศัยอยู่อาจจะไม่รู้ชัดเจนว่าเขาทำอาชีพอะไรเขาอาจจะโกหกว่าเขาทำธุรกิจอะไรยังไง ก็ต้องเป็นคนรู้จักกันแน่นอนที่สุดแต่คงไม่ได้บอกว่าถูกเมียไล่ออกจากบ้าน แยกกับเมียแล้วตัวเองก็ไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวมาเลยนอกจากความเป็นยูทูบเบอร์ช่องปิวเมื่อไหร่ อดตายเมื่อนั้นค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ แล้วถูกต้องนาทีค่อยบอกจะได้ทีครับ FC ครับข่าวด่วนนะครับข่าวด่วนนะครับตอนนี้นะครับ ข่าวด่วนนะครับข่าวด่วนตอนนี้นะครับนะโลนนะครับกำลังจะเดินทางนะครับไป FC ครับตอนนี้ครับโลนนะครับโอ้โหเดินทางไปที่ ไปไหน FC ครับเดินทางไปป่า
เห็นอะไรไหมคะเห็นความเลิกลัก คอยเหลียวมองว่า คนในบ้านน่ะจะ มาปรากฏตัวจะมาอะไรหรือเปล่าคือกลัวว่าถ้าคนในบ้านเข้าไปอยู่ในฟิลแล้วจะถูกจับได้ว่าตัวเองได้อยู่ที่บ้านอยู่ที่ไหนอะไรหรือเปล่าแต่ดู location ดูฉากแล้วเนี่ยเขาไม่ได้อยู่บ้านที่ศาลายาปกติ ที่ลูกเมียอยู่นะคะเขาอยู่อีกที่หนึ่ง แล้วก็ รู้แต่ว่ามีเสียงเด็กแต่ไม่น่าจะใช่เสียงลูกชายเขานนจุนไม่น่าจะใช่ เพราะหลังจากนั้นอีกสัก 2-3 ชั่วโมงก็มีคลิปนี้ค่ะ คลิปนี้เขา พูดบรรยายว่ากลับถึงบ้านแล้วก็วันนี้รถปิดเทอมจะพาลูกไปเที่ยวแต่ คลิปที่ถ่ายลูกจะอยู่ในรถ ไม่ได้มีว่าลงไปแต่ก่อนนี่เขาเวลาเขาไปหาลูกเขาจะลงไปถึงลูกก็จะวิ่งมาหานนจุนจุนจุนอย่างนู้นอย่างนี้อันนี้จะไม่มีค่ะเอาลูกขึ้นรถเรียบร้อยแล้วเหมือนกับว่าออกจากบ้านนั้นทำคลิปสุดท้ายอันนั้นเสร็จแล้วก็ เดินทางกลับไปที่บ้านตัวเองแล้วก็รับลูกมาเพื่อที่จะไปเที่ยวมันเหมือนกับครอบครัวที่ ผัวเมียแยกทางกัน แล้วลูกเมียเลี้ยงอยู่ผัวไปรับเฉพาะเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดวันว่างวันอะไรพาไปเที่ยวแต่ไม่ได้เข้าบ้านนะคะ ก็แปลกมากแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยพาลูกนั่งรถขับรถไปแล้วก็ทำงานไปด้วยคือไปส่งของให้ลูกค้า ตอนนี้เขาจะเห็นว่าเขาทำคลิปกับลูกสาวคนโต กับเมียคนแรกของเขาอะนะคะ เขาบอกลูกสาวคนโตแต่ดิฉันได้ยินคนเล่าว่าจริงๆคนนี้มีลูกชายอีกคนหนึ่ง กับเมียเก่า เคยไปขายพระกันแถว สนามหลวงอะไรทำนองนี้อะนะคะเคย อะไรแบบนี้แต่ถ้าจริงประการใดอันนี้มีคนเล่ามาเฉยๆนะคะแต่ที่แน่ๆเขาเริ่มเปิดตัวลูกสาวคนโตดังนั้นเป็นไปได้ไหมว่าบ้านที่เขาเป็นอยู่เป็นบ้านของเมียเก่า ที่เขามีลูกสาวคนโตคนหนึ่งแล้วเมียคนนี้อาจจะมี ลูกใหม่หรืออะไรยังไงอันนี้ก็ไม่รู้ แต่ดูจากหมวกที่แขวนดูเหมือนจะคุ้นๆตาว่าลูกสาวคนโตเคยใส่อยู่หรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆดิฉันค่อนข้างมั่นใจว่า เหล่าเกี้ยกับไอ้ขาหมูแยกทางกันเด็ดขาดอีกรอบหนึ่งแล้วประคองไม่อยู่แต่ก่อนยังพยายามประคองประคองไปด้วยกัน อ้างว่าเพื่อลูกเพื่อภาพพจน์รักกันมากแต่เราก็เห็นว่าเมียไม่ยอมเข้าซีนด้วยเลยแสดงความรังเกียจอย่างเห็นได้ชัด ตอนนี้ดูเหมือนมันยิ่งไปกันใหญ่ ดูเหมือนไอ้ขาหมูนี่ต้องเล่ร่อนระหกระเหินไปอาศัยซุกหัวนอน ที่บ้านคนอื่นอยู่กับคนอื่น มีโอกาสที่จะเป็นบ้านของเจ้าของผู้หญิงที่ทำครีม กล่องแดงๆที่ลูกสาวเขาก็ขายด้วยคีล่าอะไรสักอย่างหนึ่งทำครีมทำของอะไรไม่รู้ ขายกันอยู่เนี่ยนะคะแต่แล้วคนนั้นก็เป็นคนประเภทที่ ดูเหมือนจะชอบ เรื่องวัดเรื่องวาเรื่องเครื่องรางของขลังอะไรพวกนี้คือเขาเรียกว่าสอนศีลมันกินกัน อันเนี้ยก็ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่แต่ดิฉันเดาเอา ต้องคอยจับตาอย่าเผลออย่าพลาดนะ เดี๋ยวจะมีคนคอยจับพอดิฉันเล่นสนุกกับการจับ FC ทุกคนก็จะไปคอยจับ เดี๋ยวหลายๆตาหลายๆคนก็จะเห็นว่าคนคนนี้โกหกตัวเองโกหก FC แล้วตรงตามกับที่ไอ้พวยด่าเอาว่าไอ้นี่เป็นคนโกหกปิ้นป้อนกะล่อนตอแหลค่ะ